ทุกคนเดี๋ยวจะบอกว่า วันนี้มันได้ข้อยุติหมดแล้ว เหลืออย่างเดียว นะ ใครโดนร่วมกระบวนการมั่ง บางคนบอกว่าเฮ้ยมึงเรื่องเก่าแล้ว3 ปีผ่านมาแล้ว ขอโทษทีครับ3 ปีผมไม่มีอำนาจวาสนา ผมไม่มีอำนาจที่จะไปใช้ดาบฟันใคร แต่วันนี้ DSI เขามีเลขสืบสวน 20/2568 เขามีอำนาจในการเสนอเป็นคดีพิเศษ ตอนนี้เหลือเพียงแค่รวบรวมพยานหลักฐานมาประกอบไม่เกินอีก1 เดือน และจะเสนอเป็นคดีพิเศษ พอเสนอเป็นคดีพิเศษทีนี้ก็จะออกหมายจับหมายเรียกหมายค้น อายัดนู่นอายัดนี่ ได้ ตามกฎหมาย แต่รอหน่อย ไม่เกินอีก เมษา รู้เรื่อง ผมบอกว่าผมไม่มีอำนาจทุกคนก็บอกว่า ให้โลนแม่ง ปั่นอยู่นั่นแหละปั่นอยู่นั่นแหละ ผมจะปั่นทำหาอะไร ปั่นที่ไรกูเสียเงินทุกที เอาเรือมาจำลองผมก็เป็นสปอนเซอร์ออกตังค์ นะ ไม่ใช่เสียฟรีนะ ครั้งที่แล้วค่าโรงแรม นะ ค่าจำลองเรือ ทุกอย่างผมจ่ายนะ นั้นกูจะไปปั่นทำไม วันนี้มีแต่จับ นะครับมีแต่จับ แล้วผมของจริงผมไม่กลัวใคร นะ ผมรู้ว่า มีตำรวจ 2-3 นาย ไปบ้านพระอาทิตย์ ไปขอเจรจากับอาสุนทิ ให้ช่วยเหลือ อาสุนทิ เป็นคนตรง บอกว่าให้ไปผ่านอาจารย์ปานเทพ พอ ไม่กล้าผ่านอาจารย์ปานเทพ ก็เลยไปที่DSI ไปหาเพื่อนชุดเก่า ที่ทำคดีน้องแตงโม ที่ล้มคดีของDSIเหมือนกัน นะ ที่มี กลุ่มของDSI ที่ ไม่ทำคดีน้องแตงโมเมื่อ3 ปีก่อน อุตส่าห์จ้างคนมาดำน้ำนะเก็บกระบอกตัวอย่างทั้งโคลนทั้งทรายมาให้มึง3 กระบอกหิ้วเหนื่อยก็เหนื่อย ไม่สบายด้วยตอนนั้นผ่าตัด เป็นโรคอะไรนะไอ้นิ่วในไตตอนนั้นอ่ะเป็นนิ่วในไต นะอุตส่าห์แหกสังขารจากโรงพยาบาลไปจ้างเขามาดำน้ำ100,000เขาบอกให้มึงแบกไปถึงDSI มึงเอากระบอกของกู3 กระบอกแม่งเอาไปทิ้งแม่งไปคนเก็บไปทำบ้องกัญชาหมดแล้ว เวรชิบหาย นะ ผมถึงบอกว่าทุกเรื่องพี่น้องประชาชนครับ ผมทำมาก่อนแล้ว3 ปี ผมทำมาตั้งแต่สมัยมือถือบังแจ็ค ผมยังไม่เคยสนใจเลยผมถึงบอกว่ามือถือบังแจ็คเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่ง อะไรก็แล้วแต่วันเนี้ยอย่าไปสนใจ ลงอลิสก็ไม่ต้องไปสนใจมันไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญคือวันนี้มันได้ข้อยุติหมดแล้วว่าบาดแผลน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือนะเส้นผม3 เส้นท้ายเรือก็ไม่ใช่เกิดจากธรรมชาติมันเกิดจากการที่มีการปรุงแต่งมีคนเอาหลักฐานเท็จ มาใส่ภายหลังนะ แล้วก็ น้องแตงโมก็ไม่ได้ตกเรือ บนเรือก็มี5 คนแต่นี้มันจบหมดแล้ว เหลือแค่ว่าตอนนี้ ดีไอกำลังรวบรวมอะไรรวบรวมว่า อาพิชิตกูเกี่ยวข้องไหม อาพิชัยกูเกี่ยวข้องไหม คนสนิทบ้านของคนบนเรือสนิทเกี่ยวข้องไหม แต่ละคนเกี่ยวข้องกี่คนตำรวจคนไหนละเว้นปฏิบัติหน้าที่แต่น้อยเนี่ยตอนนี้แน่ๆคือ3แล้วเพราะว่าถูกชี้วินัยแล้วอ่ะถูกมีความผิดทางวินัยแล้ว3 คนไม่ร้ายแรงก็ถือว่าละเว้นแล้วนะ คนไหนเกี่ยวข้องยังไง อุเทนหงทองละเว้นยังไงต้องโทรหาตาเหลือกทำไม พิชิตโทรหาตาเหลือกทำไมอาพิชัยโทรหาตาเหลือกทำไมผู้การคนนี้โทรหาทำไมรองผู้การคนนี้โทรหาทำไม ที่สาธารณะที่จันทบุรี ทั้งสองคนทั้งยิ่งยศเทพจำนงทั้งธีรพลชำนาญหมอ ผู้การศูนย์สืบทั้งผู้จัดการภาค2ลงพื้นที่ไปเลย ไปดำเนินคดีจับกุมตำรวจ ที่กระทำความผิด ตำรวจขนบุรีเตือนให้ออกทันที ไม่มีการโยกย้าย ไปไหน นี่คือความเด็ดขาด ที่หาได้ยาก ในประเทศนี้ในชั่วโมงนี้ ผมไม่ได้เยินยอไม่ได้ประจบสพ แต่ผมอยากจะบอกทุกคนว่า นี่คืออาชีพของตำรวจที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี ผมฟังธีรพลชำนาญหมอพูดกับผมบอกว่า ผมเป็นข้าราชการตำรวจ ผมมีเกียรติและศักดิ์ศรีผมเป็นตำรวจมืออาชีพ ผมสงสารประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อคอลเซ็นเตอร์ ผมฟังแล้วผมชื่นใจน้ำตาแทบจะไหล เขาบอกเลยว่า ประชาชนถูกหลอกเนี่ย เขารับไม่ได้เลย มันคือความสูญเสีย สูญเสียเงินจำนวนมากที่เขาเก็บมาทั้งชีวิต ของคนแก่ เขาได้ครูดี ก็คือพี่หวานทัชชัย คนนี้เป็นรองผบ.ตร.ที่เข้าท่า ทำงานปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ คนนี้เข้าท่ารองผบ.ตร.คนนี้เข้าท่า ผมบอกได้เลยว่าเข้าท่า ทำงานปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ทุกวันไม่มีวันหยุด ราชการ ปราบจนกระทั่ง คลองลึกอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ทหารต้องยอมสยบตำรวจ ก่อนหน้านี้ทหารขี่ตำรวจ ตำรวจไปทำการจับกุมบัญชีม้า ไปจับกุมพวก นายหน้า ทหารสั่งปล่อย ทหารพรานบางคนสั่งปล่อย บอกรู้ไหมว่าที่นี่พื้นที่ใคร นี่คือพื้นที่ทหาร ตำรวจต้องปล่อย เพราะไม่อยากทะเลาะกับทหาร แต่วันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว หลังจากผมมีการไลฟ์สดหลายครั้งที่คลองลึกอรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว แล้วก็ผู้การสระแก้ว คนก่อนก็ถูกย้ายไปแล้ว เอาผู้การคนใหม่ไป ดีขึ้น ก็ฝากถึงผู้กำกับคลองลึกด้วยนะครับสมควรที่จะต้องพิจารณาตัวเองในการโยกย้ายตัวเองออกจากพื้นที่ได้แล้ว เพราะที่ผ่านมา คุณทำอะไรคุณย่อมรู้ดีผู้กำกับคลองลึกอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว คุณปล่อยให้มีการ เอาบัญชีม้าสแกนหน้าเข้าไปทางปอยเปต ในพื้นที่ของคุณจำนวนมาก ผมคิดว่าการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจประจำปีนี้ ควรจะย้ายผู้กำกับคลองลึกจังหวัดสระแก้วสักทีเพราะว่าหาคนที่มีประสิทธิภาพ มานั่งตรงนี้หน่อย เพราะว่าที่ผ่านมาเอาหูนาตาไปไล่ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ ตำรวจดีเราต้องชื่นชมครับเราต้องไปเกาะคุ้มกันให้เขา ต้องให้ประชาชนยืนเป็นพิงหลังกำแพงเหล็กให้เขา เพราะว่าตำรวจแบบนี้หายากครับ ปัจจุบันหาได้น้อยมาก 100% ตอนนี้หาได้ยังไม่ถึง 10% ครับอีก 90% นี่คือเกียร์ว่างครับ ทำไมเกียร์ว่าง ก็เพราะเขาไม่ได้รับการ ตอบสนองจากผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ไม่ได้รับการสนับสนุน การดำรงตำแหน่งที่ดีเนื่องจากเขามีความรู้ความสามารถมีผลงานไปที่ประจักษ์ แต่ ไม่ได้รับการตอบสนองในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจ คิดดูสิครับว่า พลตำรวจโทจรูญเกียรติปานแก้ว พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ถ้าผมไม่ไปบอกพี่เต่าจรูญเกียรติปานแก้วมาโดนย้ายออกจากสอบสวนกลาง พี่น้องประชาชนคิดดูครับว่าวันนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ถูกเตะไปอยู่นครบาลไปแล้ว ผมเป็นคนไปบอกพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเพราะผู้ใหญ่บอกผมว่าให้เต่าโดนย้าย ด้วยความที่ผมรักและชื่นชมพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว เพราะเป็นคนซื่อตรงเป็นคนมือสะอาด จับคนไม่มีการเลือกปฏิบัติ ผมโทรบอกพี่เต่าพี่เต่ารู้ตัวป่าวว่าพี่เต่าโดนย้ายเฮ้ยจริงหรือเปล่าบอกจริง ไม่เชื่อพี่ไปถามได้เลย จนกระทั่งต้องมีการออกสื่อ จนผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่กล้าย้ายพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วออกจากกองบัญชาการสอบสวนกลางพี่น้องประชาชนคิดดู ถ้าผมไม่บอกพี่เต่าโดนย้ายแล้ว อย่างที่ผมบอกพี่น้องประชาชนครับว่า ผมมีพวกมาก นะมีคนรักผมเยอะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รับรองว่าเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งเรื่องดีและไม่ดี ถึงหูผมหมด ถึงข้อมูลผมหมด เราอยากจะบอกว่าตำรวจดีก็มีแต่ตำรวจชั่วมากกว่าตำรวจดีพี่น้องประชาชนคนไทยประเทศ คุณคิดดูสิครับว่าผู้กำกับสน.โชคชัยทำคดีน้อง เด็กเอ็น ที่ถูกคนจีนบังคับเสพยา เขาไปแจ้งความ คุณบอกว่า แจ้งทำไม รับเงินไปก็จบ แล้วคุณปล่อยให้คนจีนหลบหนีไปจากประเทศไทย โดยคุณไปจับคนนี้ใครครับ ไปจับ พูดง่ายไปจับ คนนำพา แต่คนจีนที่เป็นคนก่อเหตุเป็นคนที่บังคับเด็กต้องเสพยาจนช็อกเสียชีวิต